โอเคค่ะ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคนเลยนะ ก็หลังจากที่แซวเสียงใน TikTok กันมานะคะ ก็เลยลงความเห็นว่าเดี๋ยวน้ำเนี่ยจะเอา Nioh ภาคแรกมาประเดิมคลิปแรกของปีค่ะ ก่อนอื่นนะ น้ำต้องบอกก่อนว่าเกมนี้มันก็เก่าแล้วเนาะ น้ำก็เลยไปทำการบ้านหาวิธีการเล่นมาบางส่วนจากช่องของคุณหมูน้อย หรือหลายๆคนเรียกว่าจานหมู เดี๋ยวน้ำจะแนบลิงก์ไว้ให้นะคะ ข้างใต้ description แล้วการเล่นครั้งเนี้ยน้ำก็อยากที่จะเก็บเจ้าโคดามะให้ครบ ก็ไม่รู้จะเป็นไปได้หรือเปล่า ก็เลยมีการไปหาข้อมูลมาบางส่วนก่อนด้วย ถ้าหากมีใครที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่เหมือนกัน ก็อาจจะใช้เป็นไกด์ได้แหละมั้งคะ <laughs> ไปเริ่มกันเลย ทางทิศตะวันออกไกลออกไปคือซิปังกู ดินแดนที่เต็มไปด้วยพระราชวังสีทองและอัญมณี กุบไลข่านผู้ปกครองจักรวรรดิมองโก ได้ส่งกองทัพขนาดใหญ่ไปยังที่นั่น แต่เหล่านักรบแห่งซิปังกูได้ใช้หินวิเศษสร้างแนวป้องกันอันแข็งแกร่ง
Amrita.
อมาริตา
Some call it a miraculous stone.
บางคนเรียกมันว่าหินวิเศษ
The Philosopher's Stone.
หินแห่งนักปราชญ์
The Queen of England remains locked in combat.
ราชินีแห่งอังกฤษยังคงต่อสู้
With Spain,
กับสเปนประเทศที่ดวงอาทิตย์ไม่เคยตกดิน
the country where the sun never sets, for control of the entire world.
เพื่อแย่งชิงการควบคุมโลกทั้งใบ
Her forces weakening with every battle.
กองกำลังของพระองค์อ่อนแอลงทุกครั้งที่รบ
The Queen and her inner circle turned to divination and alchemy,
ราชินีและคนสนิทจึงหัน
hiring pirates like us to find Amrita for them.
ไปพึ่งเวท มนต์และการเล่นแร่แปรธาตุ พระองค์จึงจ้างเราเพื่อ ไปตามหาอมฤตา
With that power, they managed to defeat the invincible Spanish Armada. But now it seems they want to keep my methods a secret.
ด้วยพลัง นี้ พวกเขาจึงสามารถเอาชนะกองกำลังของสเปนที่ไม่มีใครเอาชนะได้ แต่ดูเหมือนว่าพระองค์อยากจะเก็บเป็นความลับเอาไว้ อ่ะ ภาพก็ดูดีอยู่นะ เอามาเล่นปี 2026 อ่ะ เหมือน The Witcher เลยอ่ะ ความตายกำลังมาหาคุณ
It seems death won't stop chasing me.
ดูเหมือนว่าความตายจะไม่หยุดไล่ล่าฉันเสียที ทางนี้ ทางนี้ทางไหนอะลูก อันนี้เหรอ ตีไง ออกมาแล้ว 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 อันนี้คืออะไร A คือวิ่ง อันนี้ขอโซนก่อน ขอโซนก่อน เอาล็อกอยู่ อันนี้มีอะไรปะ มีกล่อง กดไงคะ Start เมนู ไม่ใช่ Start อยู่ข้างนี้ Equipment Weapon มีดาบมาอันนึง รองเท้าอ่ะ ได้รองเท้ามา ใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อน น่าจะมีแค่นี้ อันนี้อะไรอ่ะ Memory น่าจะ Tutorial หรือเปล่า ไม่รู้ ไม่เคยอ่านอยู่แล้ว มีดาบแล้ว เฮ้ย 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 อุ้ย กอง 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 อันนี้อะไรอีก Medicine แล้วเราไปใส่ตรงไหนอะ น่ะ รางวัลแด่นักสำรวจ เก็บ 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 เก็บให้หมด โอ้ย น้ำขอโทษนะ ถ้าน้ำหมุนมุมกล้องงงๆอ่ะ เฮ้ย shortcut Medicine นั่น เรามียาแล้ว คุณพี่คะ โอ้ มึนหัวนะคะเนี่ย ขึ้นมาแล้ว มีอะไรให้เก็บไหม อย่าเพิ่งใจเย็นๆค่ะ โอ้ย เก็บได้ไหม ฮ่าฮ่า เปิด อันนี้ตีได้ปะ อุ้ย อุ้ย น้ำเห็นมีคนในนี้ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย มีคนกดการ์ด มีคนโลก มีคนโลก สดชื่นแล้ว สดชื่นแล้ว กล่อง กล่อง ทุกอัน เอาทุกอัน เก็บทุกเม็ด ไป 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 ไปต่อ ไปต่อ มีอะไรให้เก็บอีกไหมคะ ตรงนี้มีไหม มีไหม อุ๊ย น้ำไม่ชอบบันไดวนเลยอ่ะ น้ำมึนหัวอ่ะ เล่นไปบ่นไป อันนี้อะไร อุ๊ย สะดุ้งหมดเลย อ๋อ เขานำมา พรเหรอ อันนี้คือพรใช่ไหม ทำอะไรได้เหรอ ก็คือรีเลือดเหรอ อ่ะ ไป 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 ไปต่อ อันนู้นยังขึ้นได้อีก ขึ้น โอ้โห เออ อันนี้คืออะไรคะ อุ๊ยข้างในนี้อะไรอะ
There's only a limited amount of Amrita we can extract from this country.
คะ
The death of the leader of Japan will spark a war and a wonderful opportunity to acquire more Amrita.
Once tomorrow's execution takes place, we will get our hands on a compass that will lead us to that Amrita.
เฮ้ย อย่าพึ่งสิ ก็คือสรุปแล้วเหมือนเขาสองคนน่ะต้องการที่จะตามหาอมฤตา
Such
เพื่อที่จะมากำราบสเปนให้สิ้นซากแล้วก็ครองโลก ยังไม่ว่างเลย อันนี้ไปไหนต่อล่ะเนี่ย เฮ้ยตรงนั้นมันมีอะไรอ่ะ มีกล่องหรือเปล่า มีจริง ฮ่าฮ่า ได้หมวกแล้ว ได้หมวกแล้ว ได้หมวกแล้วเนาะ ไฮ ผู้ดีอังกฤษ ข้างล่างนั้น เออ น้ำหลงทางล่ะ อันนี้ไปไหนอะคะ นี่ เก็บหมดจริงๆ อ้าว แล้วนี่มันลงไปไหนอะ เดี๋ยว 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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อันนี้คือทางที่เรามาเนาะ โอเค อ่ะ ไปไปไป ลองลงก็ได้ โอ้โอ อันนี้ประตูไปไหนอะ อันนี้คือพรเมื่อกี้ปะ แค่ปะ เมื่อกี้น้ำขึ้นไปเนาะ โอเค มีกล่องใช่ไหม ใช้อย่างเดียวไม่ได้หรอ ขี้เกียจเปลี่ยนอะ โอ้ stamina หมด ก็ว่าทำไมมันถึงไม่ให้ตี ได้แอคมา หลงทางแล้วอ่ะ ไปทางไหนต่ออ่ะ ใช่หรือเปล่าใช่ทางนี้หรือเปล่าเดินหานานแล้วเนาะ เฮ้ยหลังจากที่น้ำเดิน หาทางออกมาตั้งนานเจอแล้วจะได้ไปสู่อิสรภาพแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวตรงนี้มีคน มันมีของอะ แต่ตรงนู้นก็มีคนอะ ทีละคนได้หรือเปล่า ดื่มก่อนดื่มก่อนดื่มก่อน ไป ไม่มีแค่เนี้ยมันไม่มีกล่องให้เก็บแล้ว นี่ไง มาเลิบประเถิบ แล้วไอ้กล่องใหญ่นั้นมันได้เก็บปะวะ ไม่รู้เลยอะ โอเคหลังจากที่แก้จอยอ่ะ ฮึบ ฮึบ อุ้ยไม่เอาดีกว่าไปตรงนู้นดีกว่า เราต้องไปทางไหนอ่ะ เอ๊ะมีสองคน นะว่ามันน่าจะใช่ น่าจะหลอกเรา หรือเปล่า นู่นอย่าเพิ่งอย่าหันทางนู้นนี่อันนี้ อุ้ยอันนี้อะไรอะคะ
Looks like I might be able to escape from the top of that tower. How can I get up there?
เราเน้นบวกหมดเลยอะ ซึ่งไม่น่าจะใช่ <laughs> ในนี้มีอะไรหรือเปล่า ไม่มี เราต้องไปตรงไหนเรานะทางนู้นมีอะไรอะ นี่ถ้าตายเริ่มใหม่ไกลนะเนี่ย
He's over there!
โอ้ โห กี่รอบแล้วเนี่ยกี่รอบแล้วเนี่ย
He's over there!
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว
I saw it!
อย่า
Over here!
อย่าค่ะ
He's over there!
น้ำเข้ามาแล้วน้ำเข้ามาแล้วน้ำเข้ามาแล้ว อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว มีพอได้ไหม น้ำลงมาไหนไม่รู้ มันตามสุดเลยมันตามสุดเลยมันตามสุดเลย เดี๋ยวนะ เอามันไม่ใช่ โอ้โหโอ้โห โอ้โห เอ๊ะแปลกแปลกแปลก แปลกๆว่ะ
Damn! I made all this way for nothing?
อะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
I've got to do something. If I jump...
ไม่มีอะไรใช่ไหมโอเค ไม่มีอะไรไม่มีอะไร อย่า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  นี่มันคือพรแล้วทำไมเมื่อกี้มันไม่ติดให้ โอ้ โอ้ อ๋อมันทำได้แค่นี้เหรอ มันไม่มีให้อัพ skill อะไรเลยเหรอ ลงไปเก็บของดีจ้ะนะ ลงมาเก็บของดีจ้ะ
Using monsters like that to fight wars. Guess they got no more use. His body just split in two.
นี่
Striking when the opponent is down and helpless. That's what they're trying to do to all of us who fought for Queen and country.
อะไรอ่ะ ปุ่ม A กับปุ่ม B นะมันชอบสลับกันว่ะ แล้วเราต้องไปทางไหนอ่ะ อันนี้คือที่ไหนอ่ะอันนี้เปิดได้ปะ อืม ไอ อันนี้เปิดไม่ได้ อุ๊ย อุ๊ย อ้า โอ้กินก่อนกินก่อน โอ้นึกว่าจะมีของให้ไม่มีเลยอะ มึนหัวแล้วเนี่ย เฮ้อ ทางนี้ ทางนี้ อ้ามันหลอกมาค่ะมันหลอกแล้วมาค่ะมันหลอกแล้วมาค่ะ เออ เออ อะไรล่ะ นางว่าไม่กล้าเข้าอ่ะ อย่าดิ เออจบแล้ว หรือเปล่า ยังไม่จบ หรือจบ
Ah, it's you.
ใช่ฉันเอง
The man with the guardian spirit.
รู้ได้ยังไงน่ะ
If I die, the secret of the stones dies with me.
ถ้าฉันตาย ความลับของหินนี่ก็จะตาย
Let me show you what these stones can do.
ไปพร้อมกับฉันข้าจะแสดงความสามารถของหินนี้ให้ดู
Behold.
อะไรอ่ะ ความลับของหินคืออะไรอะคะ หา
It's time for your execution.
ถึงเวลาประหารของแกแล้ว ฮะ ล้างสองโอ้ เสียงหลงแล้วครับ เล่นไงเล่นไงตัวนี้เล่นไงตัวนี้เล่นไง กลัวกลัวกลัว โอ้ยหลบได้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  ฮ่าฮ่า อ้าวโอ้ อย่าเพิ่ง เติมก่อนเติมก่อนเติมก่อน ฮ่า อ้าว เติมเติมเติม แปลงร่างแปลงร่าง เฮ้ย ฮะ
Oh, well done.
ใช่ไหมล่ะ
Quite a feat.
มันเก่งอยู่ละ <laughs> เฮ้ย เอ้า คนนำทางนะมา
So this spirit shall guide me to the kingdom of gold.
พูดตนนี้จะนำทางฉันไปยังเมืองแห่งทอง มีปืนด้วย อ๋อ ไม่นะ ขนของภูตตัวเมื่อกี้เหรอ ความตายคือจุดเริ่มต้นของชีวิตนะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวน้ำตัดจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ